สวัสดีครับ คลิปของวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเรื่องที่ผมเคยพูดไปแล้วเมื่อเป็นปีก่อนนะครับ คือเรื่องที่ผมเล่าว่าการทำเอ็กซเรย์บ่อยๆ มันเป็นอะไรไหมมันเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับ รวมทั้งวันนี้จะมีการอัปเดตข้อมูลเรื่องเกี่ยวข้องกับถ้าเราทำ CT scan เราต้องฉีดสีเราต้องทำ MRI พวกนี้มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ก็จะคุยเรื่องนี้ให้ฟังแล้วก็อัปเดตความรู้ให้ฟังกันด้วยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับ ผมอยากจะให้ทุกๆท่านลองคิดก่อนว่า เวลาที่เราไปตรวจอะไรแต่ละอย่างนะครับ หรือว่าคุณหมอเขาแนะนำว่าเราจะต้องตรวจเอ็กซเรย์ตรงนั้นตรงนี้นะ เราต้องทำ CT scan นะ เราต้องทำ MRI นะครับ เราควรจะคุยกับคุณหมอที่แนะนำการตรวจให้เราชัดเจนซะก่อนนะครับ เข้าใจข้อดีข้อเสีย เข้าใจถึงว่าทำไมเราจะต้องทำถ้าเกิดว่าการทำนั้นมันมีประโยชน์มากกว่าโทษ เราก็สมควรที่จะต้องทำนะครับ เพราะว่าบางคนเขียนมาถามผมเนี่ยตอนนี้เราเป็นมะเร็งรักษาหายแล้วหมอเขานัดตรวจติดตาม CT scan ทุกๆ 3 เดือนเลยเป็นอะไรไหมคำตอบก็คือไม่เป็นอะไรครับ กรณีแบบนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าโทษนะครับ ถ้าท่านไม่ทำเอ็กซเรย์ CT ตามที่กำหนดนั้น ก็อาจจะมีผลเสียก็คือมะเร็งมันอาจจะกลับมาในช่วงที่ท่านไม่ได้ทำการตรวจและท่านก็ไม่รู้ พอไม่รู้ปุ๊บมารู้ตัวอีกทีหนึ่งมะเร็งมันก็ลามไปไกลแล้ว แล้วกรณีแบบนี้เนี่ยการทำเอ็กซเรย์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ไม่ได้ทำให้ CT scan มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นคุยกับคุณหมอของท่านให้ชัดเจนซะก่อน ให้ทราบว่าข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันที่ว่า คนเราปกติเนี่ยนะครับท่านรู้หรือเปล่าว่าทุกๆวันไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะต้องเจอกัมมันตภาพรังสีตลอดเวลา นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในตึกอยู่ในห้องมืดนะครับหรือว่าจะเดินอยู่ตามห้างสรรพสินค้าเดินตามถนนไปบนภูเขาไปว่ายน้ำไปทะเล ตลอดทุกที่จะโดนกัมมันตภาพรังสีเสมอนะครับกัมมันตภาพรังสีเหล่านี้เราจะเรียกว่า background radiation นะครับหรือกัมมันตภาพรังสีซึ่งมันอยู่บนพื้นหลังของเรานั่นเองนะครับแล้วกัมมันตภาพรังสีตรงนี้เนี่ยมันก็มาจากหลาย ๆ แหล่งยกตัวอย่างเช่น มาจากอวกาศ หรือที่เรียกว่า cosmic radiation นะครับมาจากดวงอาทิตย์จากอวกาศจากที่ต่างๆนะครับหรือสารกัมมันตภาพรังสีซึ่งมันมีอยู่ในโลกเราอยู่แล้วนะครับโดยทั่ว ๆ ไปเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของก๊าซเรดอนนะครับ คุ้นๆไหมครับเรื่องเรดอนที่มันเกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งนั่นแหละครับแล้วมันก็มาจากสิ่งปลูกสร้างหรือจากในดิน หรือบ่อน้ำเก่า ซึ่งมันทิ้งแล้วไม่มีการระบายบ่อน้ำพวกนี้ก็จะมีเรื่องของเรดอนที่มันทำให้เกิดกัมมันตภาพรังสีได้ นอกจากนี้ก็มันยังมาจากอุตสาหกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรืออุตสาหกรรมต่างๆ ทั่วๆไปมันก็จะมีกัมมันตภาพรังสี ทั้งหมดนี้รวมเรียกว่า background radiation ซึ่งปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะได้รับ background radiation อยู่ที่ประมาณ 2-3 มิลลิซีเวิร์ตนะครับมิลลิซีเวิร์ตนี่คือเป็นหน่วยวัดปริมาณกัมมันตภาพรังสีซึ่งเราใช้ในทางการแพทย์นะครับโดยทั่วๆไปเราจะเทียบให้เข้าใจง่ายก็คือ1มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยเท่ากับการเอ็กซเรย์ปอด10 ครั้ง นะครับดังนั้นในปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับต่อให้เราไม่ทำการเอ็กซเรย์การทำ CT อะไรเลยก็แล้วแต่เนี่ยเราจะได้รับกัมมันตภาพรังสีเทียบเท่ากับการเอ็กซเรย์ประมาณสัก 20-30 ครั้งต่อปีนะครับนี่คือกรณีที่ท่านไม่ได้ไปรับการเอ็กซเรย์ CT หรืออะไรใดๆก็ตามเลยนะครับนี่คือปริมาณซึ่งเราเจออยู่แล้วนะครับบางคนอาจจะเจอมากบางคนอาจจะเจอน้อยนะครับทีนี้เรื่องของการกำหนดปริมาณรังสีซึ่งร่างกายของเรารับได้แล้วก็ถือว่าเป็นโอเคอยู่นะครับก็มีหน่วยงานกลางออกมากำหนดว่า เราควรจะรับกัมมันตภาพรังสีต่อปีเทียบเท่ากับการเอ็กซเรย์ไม่เกิน200 ครั้งต่อปี200 ครั้งดูเยอะใช่ไหมครับนั่นแหละครับตัวเลขที่ท่านควรจะต้องจำไว้ในหัวผมจะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงไปมาระหว่างมิลลิซีเวิร์ตกับการเอ็กซเรย์แล้วกันผมจะเทียบเท่ากับว่าโอเค1มิลลิซีเวิร์ตเท่ากับ10เอ็กซเรย์แล้วผมจะพูดเป็นเอ็กซเรย์แล้วกันนะครับมันจะได้เข้าใจง่ายไม่งั้นเดี๋ยวปรับไปกลับมาเราก็อาจจะงงได้นะครับ ดังนั้นปีปีหนึ่งเราไม่ควรจะได้รับกัมมันตภาพรังสีเกินกว่า200เอ็กซเรย์ปอดนะครับอย่างนี้จะง่ายกว่าทีนี้200เอ็กซเรย์ปอดเนี่ยมันอันตรายไหมก็ต้องบอกเลยครับว่ามันยังไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะครับการที่เริ่มเกิดอันตรายขึ้นกับร่างกายเริ่มน่าจะมีปัญหากับร่างกายคือเราจะต้องได้รับการเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยเทียบเท่ากันกับเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยคือ 1,000 ครั้ง ขึ้นไปถึงจะเริ่มรู้สึกว่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะครับแต่นั่นก็ยังไม่ทำให้เราเกิดปัญหานะครับเพราะว่าท่านก็คงจะสงสัยเอ๊ะแล้วพวกที่เขาไปทำการฉายรังสีรักษาเนี่ยนะครับเขาได้กันแค่ไหนกันนะครับพวกนั้นอาจจะได้เยอะหน่อยนะครับแต่ว่าก็มีการกำหนดปริมาณให้มันชัดเจนไม่ให้มันเยอะจนเกินไปที่จะเกิดอันตรายต่อร่างกายแต่ว่าคนที่เราห่วงก็คือคนที่เขาอยู่ใกล้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งมันจะมีการรั่วไหลนะครับแล้วหลายๆคนก็คงกังวลว่าเฮ้ยถ้ามันรั่วไหลขึ้นมาแล้วเนี่ย เราไปเจอแล้วมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ คนที่รั่วไหลออกมาแล้วเนี่ยแล้วระดับกัมมันตภาพรังสีที่ทำให้เรามีอาการเช่นคลื่นไส้อาเจียนนะครับหรือมีเม็ดเลือดผิดปกติ ไขกระดูกมันผลิตเม็ดเลือดผิดปกติเนี่ยเราจะเริ่มเจอได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับกัมมันตภาพรังสีเทียบเท่ากับการทำเอ็กซเรย์ปอด 10,000 ครั้ง นะครับและ กัมมันตภาพรังสีที่เราโดนเข้าไปทีเดียวตายเลยในไม่กี่ชั่วโมงนั้นก็คือเทียบเท่ากับเอ็กซเรย์ทั้งหมด 100,000 ครั้งครับ เราจะเห็นตัวเลขไหมครับว่า โอเคหน่วยงานกลางเขากำหนดมาให้ปีปีหนึ่งเนี่ยเราไม่ควรจะได้เอ็กซเรย์ทั้งหมดเกิน200 ครั้งแต่การที่มันเริ่มเกิดปัญหากับร่างกายคือเท่าไหร่ครับ 1,000 ครั้ง 10,000 ครั้ง 100,000 ครั้ง ซึ่งมันมากกว่าตัวเนี้ยมหาศาลเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ย ท่านไม่จำเป็นจะต้องกังวลมากขนาดนั้นก็ได้ในการตรวจเอ็กซเรย์นะครับแล้วเรามาลองมาดูซิว่าเอ็กซเรย์แต่ละประเภทนะครับมัน มีความมากน้อยของรังสีที่เราได้รับเข้าไปแค่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเอ็กซเรย์ของปอดเนี่ยเทียบเท่ากับการเอ็กซเรย์1ครั้งแต่ถ้าเป็นการทำ CT scan ซึ่ง CT scan ของปอดเนี่ยมันจะใช้ปริมาณรังสีที่เยอะกว่าเพื่อภาพที่มันคมชัดกว่านะครับเอ็กซเรย์ CT scan หรือ Computer Tomography ของปอดเนี่ยนะครับตัวเนี้ยมันจะเทียบเท่ากับเอ็กซเรย์เยอะหน่อยนะครับอาจจะเทียบเท่ากับเอ็กซเรย์สักประมาณ80 ครั้งถึงบางกรณีก็อาจจะถึง200 ครั้งนะครับในครั้งเดียวเลยนะครับแต่ว่าการทำ CT scan ของแต่ละอวัยวะเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปเช่นทำของหัวเนี่ยนะครับก็อาจจะเทียบเท่ากับเอ็กซเรย์สักประมาณ 20-40 ครั้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะเยอะหน่อยแต่ที่เยอะที่สุดก็คือเรื่องของเอ็กซเรย์ CT scan ของท้องนะครับท้องเนี่ยนะครับมันอาจจะเทียบเท่ากับการเอ็กซเรย์ประมาณสัก400 ครั้งเลยก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ400 ครั้งก็ยังไม่ถึง 1,000 ครั้งถึง 10,000 ครั้งอะไรแต่อย่างใดดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวเปรียบเทียบให้เราเห็นนะครับและที่สำคัญคืออย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องของมะเร็งถ้าท่านรักษาหายแล้วหมอเขาแนะนำว่าตรวจทุกๆ3เดือน6เดือนท่านก็ทำไปเถอะครับเพราะว่าการที่เราตรวจแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอผลดีมากกว่าผลเสียนะครับ ผมส่วนตัวยังไม่เคยเจอกรณีที่ทำ CT scan มากๆแล้วกลายไปเป็นมะเร็งซึ่งผมบอกได้อย่างมั่นใจเลยว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้มันเป็นมะเร็งเพราะทำ CT scan มากไปยังไม่เคยเจอเลยนะครับที่เคยเจอก็คือกรณีของนักวิทยาศาสตร์ที่ทำเรื่องของนิวเคลียร์แล้วเขาต้องยุ่งเกี่ยวข้องกับกัมมันตภาพรังสีตลอดเวลากลุ่มพวกนี้ที่ผมจะเจอนะครับแล้วก็มักจะเป็นคนที่แก่มากๆแล้วเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยเขาทำงานในช่วงที่ยังมีการควบคุมเรื่องของกัมมันตภาพรังสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นเรื่องของ CT scan พวกนี้ท่านไม่จำเป็นจะต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าเท่าที่เราดูนะครับเรื่องของกัมมันตภาพรังสีที่เรารับได้มันสูงมากๆเลยทีเดียวจนกว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ คนท้องแน่นอนว่าเรากังวลว่ากัมมันตภาพรังสีนิดเดียวก็ไม่อยากจะให้ไปโดนลูกนะครับดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงในกรณีนี้นะครับถ้าจำเป็นจะต้องทำการเอ็กซเรย์หรือ CT scan ขึ้นมาจริงๆนี้เราก็จะมีเสื้อตะกั่วให้คลุมตรงบริเวณที่เป็นการตั้งครรภ์ของเราทำให้รังสีมันไม่สามารถที่จะลงไปโดนลูกของเราได้นะครับดังนั้นก็จะสามารถที่จะทำได้ถ้ามีความจำเป็นจะต้องทำนะครับ นี้เขาพูดถึงในกรณีแม่นะครับ และ อย่างหนึ่งซึ่งไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบฉีดสีนะครับจะมีปัญหาอะไรไหมคือฉีดสีเนี่ยนะครับโดยทั่วๆไปมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมันจะมีปัญหากับบางคนเท่านั้นคือข้อแรกคนที่แพ้อาหารทะเลที่แพ้ไอโอดีนนะครับพวกนี้ถ้าเราฉีดสารรังสีขึ้นไปนะครับรังสีเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบของไอโอดีนดังนั้นบางคนอาจจะมีอาการแพ้ได้นะครับแต่ ถ้าจำเป็นจริงๆจะต้องทำเอ็กซเรย์แบบฉีดสีในคนที่แพ้อาหารทะเลแพ้ฉีดสีแบบนี้เคยมีปฏิกิริยามาก่อนสามารถทำได้ไหมได้ครับมันมีวิธีนะครับคือในทางการแพทย์เราเนี่ยนะครับเราจะให้สารสเตียรอยด์เข้าไปก่อนนะครับโดยวันนั้นเนี่ยเราจะให้สเตียรอยด์เช่นแล้วแต่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลผมถ้าเกิดเร่งด่วนมากๆที่ต้องทำเดี๋ยวนี้แล้วเนี่ยครับเราก็จะฉีดสเตียรอยด์ขนาดสูงเข้าไปแล้วก็จะฉีดยาแอนตี้ฮิสตามีนตัวหนึ่งเข้าไปแล้วก็ทำ CT scan ได้เลยแต่ถ้าเรายังพอมีเวลาอยู่บ้างเราก็จะใช้บอกว่าโอเคคนไข้กลับไปกินยาสเตียรอยด์ชื่อว่าเพรดนิโซโลนที่บ้านนะกินทุก6ชั่วโมงนะอย่างเงี้ยแล้วพอมาถึงวันที่เราจะทำการตรวจ CT scan เนี่ยเราก็จะฉีดแอนตี้ฮิสตามีนเข้าไปพร้อมกับให้กิน ตัวยาพวกนี้เข้าไปเพื่อที่จะทำให้ท่านไม่เกิดอาการแพ้แล้วก็สามารถทำ CT scan ได้นะครับนี่คือในคนนี้แพ้สารทึบรังสีที่เราต้องฉีดเข้าไปใน CT scan นะครับอันที่2คนที่มีโอกาสเกิดโรคไทรอยด์เป็นพิษหรือไฮเปอร์ไทรอยด์เนื่องจากว่าสารกัมมันตภาพรังสีนั้นมันมีไอโอดีนเป็นส่วนประกอบนะครับถ้าคนไหนที่มีโอกาสเกิด เรื่องของไทรอยด์เป็นพิษมากๆบางทีได้รับไอโอดีนเข้าไปเนี่ยในช่วง24-72 ชั่วโมงแถวๆเนี้ยแต่โดยทั่วไปมักจะใน 48 ชั่วโมงจะมีอาการไทรอยด์เป็นพิษขึ้นมาได้ก็คือเกิดอาการใจสั่นได้นะครับมีหัวใจเต้นผิดปกติได้พวกนี้คือเจอได้นะครับแต่มันไม่ได้เกิดทุกคนโอกาสเกิดน้อยมากๆเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในคนที่เคยเป็นไทรอยด์เป็นพิษมาก่อนแล้วรักษายังไม่หายดีพวกนี้จะเกิดได้นะครับคนที่กินยาเรื่องไทรอยด์เป็นพิษไปแล้วแล้วหยุดยาพวกนี้ก็อาจจะเกิดได้เช่นกันท่านก็อาจจะต้องเฝ้าระวังในกรณีแบบนี้ไว้ชั่วคราวนะครับถ้าคนไหนที่มีอาการพวกนี้ขึ้นมามันไม่ได้รักษายากอะไรเลยนะครับมาถึงหมอก็จะรักษาด้วยยากลุ่มที่กดอาการผิดปกติของหัวใจได้เช่นยากลุ่มที่เรียกว่าโพรพราโนลอลอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็สามารถให้ยาพวกนี้ได้เราก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องของไทรอยด์ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็จำเป็นจะต้องทำการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบฉีดสีท่านควรจะปรึกษาคุณหมอด้านต่อมไร้ท่อของท่านว่าโอเคเราจะไปทำนะเรายังคุมอาการไม่ได้คุณหมอโรคต่อมไร้ท่อเขาอาจจะให้ยาไปกินเพื่อที่จะคุมอาการในช่วงที่เราทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบฉีดสีก่อนนะครับ อันที่3คนที่จะมีปัญหาได้ก็คือคนที่มีโรคไตเพราะว่าสารทึบรังสีพวกนี้มันอาจจะมีปัญหาต่อไตได้โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องไตแบบเยอะๆนะครับเช่นเป็นโรคไตเรื้อรังแบบขั้นที่4ขั้นที่5หรือคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังแบบฉับพลันในตอนนี้หรือที่เราเรียกว่า acute kidney injury พวกนี้ จะมีโอกาสที่จะไตเสื่อมเพิ่มขึ้นได้ ในคนเหล่านี้นั้นเราจำเป็นจะต้องให้น้ำเข้าไปเยอะๆนะครับโดยหมอเขาอาจจะให้น้ำเกลือเข้าไปก่อนเลยก็ได้ให้ไปถุงหนึ่งก่อนที่จะไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วหลังจากนั้นก็คือให้อีกถุงหนึ่งหรือถ้าท่านอยู่ที่บ้านเนี่ยท่านอาจจะต้องมีการดื่มน้ำอาจดื่มไปเลย 2-3 ลิตรก่อนที่จะไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วหลังจากนั้นก็ดื่มต่อเนื่องนะครับโดยทั่วๆไปถ้าเกิดจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไตขึ้นมาหลังจากการฉีดสารทึบรังสีเพื่อทำการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วมันมักจะเกิดขึ้นภายใน 48-72 ชั่วโมงในตอนนั้นนะครับ 48-72 ชั่วโมงนั้นในคนที่มีความเสี่ยงสูงๆเช่น โรคไตเรื้อรังขั้นที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 พวกนี้นะครับแล้วจำเป็นจริงๆจำเป็นไม่ได้เลยที่แบบไม่ทำไม่ได้นะครับพวกนี้หมอเขาจะตรวจติดตามค่าไตของท่านในช่วงเวลานั้นแล้วถ้าเกิดคนไหนที่ล้างไตอยู่นะครับพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับถ้าล้างไตไปแล้ว ไม่มีปัสสาวะแล้วทำได้เลยครับมันไม่ทำให้แย่ไปกว่าเดิมดังนั้นไม่ต้องกังวลคนที่ควรจะต้องกังวลก็คือคนที่ล้างไตแล้วแต่ยังมีการทำงานของไตเหลืออยู่ก็คือยังสามารถปัสสาวะได้อยู่พวกนี้ถ้าไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบฉีดสีบางทีไตมันปิดตัวไปเลยคือไม่ทำงานไปเลยนะครับเกิดขึ้นได้นะครับในกรณีแบบนี้เรามักจะแนะนำว่าโอเคถ้าท่านจำเป็นจะต้องทำก็ทำครับแต่พอทำเสร็จปุ๊บเราจะล้างไตเลยล้างเอาไอสารพวกนี้ออกไปทันทีเพื่อที่จะให้ไตที่ยังทำงานหน้าที่เดิมอยู่ได้เนี่ยมันทำต่อได้นะครับแต่ถ้าคนไหนที่ไตมันไม่ทำงานอยู่แล้วตั้งแต่แรกทำไปได้เลยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดมันไม่ทำให้อะไรเสื่อมไปมากกว่าเดิมนะครับ นี่ในแง่ของการฉีดสีเพื่อทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ นอกเหนือจากนี้ มันก็จะมีกรณีของ MRI นะครับ MRI เนี่ย มันใช้แม่เหล็กในการจับภาพนะครับมันไปเปลี่ยนขั้วโมเลกุลของน้ำเพื่อที่จะให้มัน มีการเหนี่ยวนำแม่เหล็กที่ออกมาพวกนี้นะครับไม่ใช้สารกัมมันตภาพรังสีแต่อย่างใดเลยดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องกังวลว่าจะมีกัมมันตภาพรังสีจะทำได้ไหมอะไรไม่ได้คนท้องทำได้ไหมทำได้หมดนะครับแล้วทำเยอะๆมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับกัมมันตภาพรังสี MRI นี่คือไม่ใช้กัมมันตภาพรังสีดังนั้นท่านจะทำกี่ร้อยกี่พันครั้งก็ทำได้ไม่ได้เกิดอันตรายขึ้นมานะครับแต่ปัญหาของ MRI คือ มันใช้เวลานานนะครับมันใช้ไม่ได้ในกรณีที่คนไข้มีการเคลื่อนไหวเยอะๆแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะจับภาพได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับบางทีเข้าไปในอุโมงค์มันก็จะเสียงดังนะครับแล้วก็คนที่กลัวที่แคบมากๆเนี่ยก็อาจจะทำไม่ได้เพราะว่าช่องของ MRI มันจะช่องแคบๆแล้วท่านเข้าไปท่านก็จะรู้สึกตกใจอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันก็เสียงดังเหมือนมีคนเอาค้อนมาเคาะอะไรอยู่ใกล้ๆหัวแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมหนวกหูมันอยู่ที่แคบบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนั้นแต่ถ้ามีปัญหาจริงๆหมอเขาอาจจะให้ยานอนหลับที่สามารถทำให้เราหลับในช่วงเวลาที่เราทำเอ็กซเรย์แบบ MRI ได้นะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลสามารถที่จะทำได้นะครับ ทีนี้ แล้วคนที่มีภาวะพิเศษก็คือมีโรคไตแล้วจำเป็นจะต้องฉีดสีเพื่อ MRI ล่ะ อันนี้จะแตกต่างกับกรณีของ CT scan แล้วนะครับเพราะว่าสารทึบรังสีของ CT scan กับสารทึบรังสีของ MRI มันเป็นคนละชนิดนะครับของ CT scan นั้นมันจะเป็นกลุ่มที่มีไอโอดีนแต่ของเป็น MRI นี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับ ไอแบบของ MRI เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรยกเว้นคนที่มีปัญหาเรื่องไตแบบรุนแรงมากๆจริงๆนะครับเพราะว่ามันจะเกิดภาวะพิเศษขึ้นมาในกรณีนี้คือมันอาจจะทำให้คนที่เป็นโรคไตเนี่ยเกิดอาการหนังแข็งขึ้นมาได้ นานๆเจอสักทีเจอยากมากนะครับแต่มันเจอแล้วมันทรมานมากดังนั้นในคนที่มีโรคไตระยะท้ายๆเนี่ยจะต้องสอบถามคุณหมอที่ทำ MRI นิดนึงนะครับว่าเฮ้ยเรามีโรคไตเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำจริงๆหรือเปล่าถ้าจำเป็นจะต้องทำก็ แนะนำอย่างหนึ่งครับ มันจะมีสารทึบรังสีของ MRI รุ่นใหม่ที่มันลดโอกาสเกิดภาวะนี้ลงไปได้มากๆเลย แต่ยังไงก็ยังมีโอกาสเกิดอยู่ดีนะครับ แต่ว่าควรจะต้องคุยกับคุณหมอที่เขาทำเรื่อง MRI เพราะว่ามันมีสารทึบรังสีชนิดพิเศษซึ่งสามารถที่จะทำได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งซึ่งผม เรื่องของ MRI ที่อาจจะต้องรู้นิดนึงก็คือ ถ้าท่านมีโลหะอยู่ในตัวนะครับ ท่านอาจจะทำ MRI ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแน่นอนว่ามันใช้คลื่นแม่เหล็กนะครับ แล้วถ้าท่านมีโลหะอยู่ในตัวเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือโลหะพวกนั้นน่ะมันอาจจะเกิดความร้อนขึ้นมามากๆทำให้เกิดอันตรายต่อเนื้อเยื่อของท่านได้ หรือบางทีมันบินหลุดออกมาจากเนื้อเยื่อก็เกิดการบาดเจ็บได้ ดังนั้น คนไหนที่เคยโดนยิงแล้วมีกระสุนฝังในเนี่ยทำไม่ได้นะครับ คนไหนซึ่งเคยมี เศษเหล็กอยู่ในตาเนี่ยทำไม่ได้นะครับ พวกนี้ทำไม่ได้ คนไหนซึ่งมี pacemaker หรือว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจเครื่องกระตุกหัวใจที่ฝังอยู่เนี่ยอาจจะทำไม่ได้ แต่อาจจะต้องถามคุณหมอที่ฝังเครื่องกระตุกหัวใจนะครับ เพราะว่าเครื่องกระตุกหัวใจบางรุ่น มันสามารถทำ MRI ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะรู้ได้ยังไง ต้องถามหมอหัวใจซึ่งใส่เครื่องตัวนี้เข้าไปให้ท่านนะครับ เพราะว่าเครื่องบางรุ่นจะทำได้ เครื่องบางรุ่นจะทำไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องถามหมอของท่าน ถามผมผมตอบท่านไม่ได้ครับ ผมไม่ได้เป็นคนฝังเครื่องนั้นเข้าไปนะครับ แล้วบอกชื่อรุ่นมาผมก็ตอบท่านไม่ได้อีกเช่นกันนะครับ ท่านจะต้องไปถามคุณหมอหัวใจว่าเครื่องรุ่นนั้นมันจะเขียนว่า MRI compatible นะครับ ถ้ามันบอกว่า MRI compatible แปลว่าสามารถที่ทำ MRI ได้ครับนะฮะ พวกนี้ก็จะต้องสอบถามคุณหมอก่อนเลยนะครับ ว่าทำได้ไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมก็คือเรื่องของ PET CT scan นะครับ Positron Emitting Tomography แล้วก็ Computer Tomography ก็คือมันเป็นการฉีดสารที่มันมีกัมมันตภาพรังสีอันนึงเข้าไป สารตัวนั้นคือน้ำตาลบวกกัมมันตภาพรังสี เพื่อที่จะทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบพิเศษนะครับ โดยที่มันใช้หลักการที่ว่าเซลล์ไหนหรือบริเวณไหนของร่างกายซึ่งมันผิดปกติมากๆ แล้วมันผิดปกติมากๆเนี่ยมันชอบน้ำตาลมันชอบใช้พลังงานมันจะดูดน้ำตาลเข้าไปเยอะๆ ดังนั้นเราก็ฉีดน้ำตาลซึ่งมีกัมมันตภาพรังสีเข้าไปให้มันดูดนะครับ พอมันดูดเสร็จปุ๊บตรงนั้นก็จะเรืองแสงขึ้นมาทำให้เครื่อง CT สแกนของเราเนี่ยมันจับภาพได้นะครับ เรืองแสงไม่ได้หมายความว่าโอ้แสงสว่างออกจากตัวนะครับ คนละอย่างกันนะครับ มันเรืองแสงในเครื่องจับ CT scan นะครับ ไม่ใช่ตัวท่านเรืองแสงนะครับ แล้วเนี่ยใช้วิธีนี้ในการตรวจ คนที่จะทำ PET CT scan เนี่ยนะครับหมอเขาจะบอกเลยว่าให้งดอาหารมาก่อน เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีปัญหานะครับ ต้องงดอาหารมาก่อนแล้วก็ไปทำนะครับ จริงๆ CT scan ที่ต้องฉีดสีอะไรเข้าไปแล้วแต่เนี่ยมักจะแนะนำให้งดอาหารมาก่อน เพราะว่าบางคนมันมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับ ถ้าท่านไม่กินข้าวไปก่อนจะดีที่สุด ถ้าท่านกินข้าวเข้าไปแล้วต้องไปฉีดสีบางคนอ้วกนะครับอาจจะมีปัญหาได้อ้วกและสำลักนี่ยิ่งน่ากลัวใหญ่นะครับ ยิ่งในกรณี PET CT scan ต้องอดอาหารไปก่อนอย่างน้อยก็ 8 ชั่วโมงแล้วกัน กินน้ำเปล่าได้แต่น้ำอย่างอื่นกินไม่ได้นะครับ น้ำที่มีน้ำตาลกินไม่ได้นะครับ พวกนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งสามารถที่จะทำได้ แต่ PET CT scan มันเป็นการสแกนทั้งร่างกายของท่านดังนั้น ปริมาณรังสีที่ได้รับเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับ จะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ก็อัปเดตข้อมูลเกี่ยวข้องกับการ CT scan การเอ็กซเรย์การ ตรวจเจอกัมมันตภาพรังสีแต่อย่างใดก็ตามนะครับ หรือว่าเรื่องของ MRI เรื่องของการฉีดสีก็พูดไปทุกอย่างนะครับ ดังนั้นโดยสรุปนะครับ เรื่องของการเอ็กซเรย์ทั้งหมดเนี่ยทำบ่อยแค่ไหนก็ไม่ได้อันตรายขนาดที่ท่านกังวลนะครับ สามารถที่จะทำได้ ถ้าท่านกังวลใจก็สอบถามคุณหมอของท่านให้ชัดเจนซะก่อนว่าทำไปทำไมทำแล้วได้ประโยชน์อะไรนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่หมอเขาแนะนำเนี่ยผลประโยชน์มันจะมากกว่าโทษชัดเจนนะครับ และอย่าลืมว่าปริมาณกัมมันตภาพรังสีซึ่งเกิดเรื่องขึ้นมาต่อร่างกายเราเนี่ยจะต้องทำเทียบเท่ากับเอ็กซเรย์ปอดเป็นพันครั้งเป็นหมื่นครั้งเป็นแสนครั้งขึ้นไปนะครับถึงจะเกิดเรื่องนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ